Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
โอเค สวัสดีครับ ผม จี เอ็ม สาม นะครับ วันนี้เรามาเล่น mod นะ เป็น mod ระเบิดเลยนะ เพื่อจะได้แบบรวดเร็วเนาะเฟิร์น เราก็มาเปิดในกล่องนี้ อ่า ใครอยากเห็นระเบิดกดไลค์ก่อน กดไลค์ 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 thank you thank you very much thank you thank you กดแล้ว กดแล้วใช่ไหม เออ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอามาทีละแถวแล้วกันเนาะ เพื่อแบบจะได้แบบรวดเร็วนะครับ รอบทำรอบทำรอบนะ มีระเบิดแบบกดด้วยเหรอ โอ้ my god เท่ดีนะเนี่ย แล้วทำยังไงอ่ะ คือแบบว่าเราใส่อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย เราใส่ก็ได้ด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลย ทีนี้ทำไงอ่ะ เราก็เป็นระเบิดตัวตายอย่างงี้เหรอ ถามจริง เฟิร์นใส่ได้ไหมอ๋อ เฟิร์นใส่ไม่ได้นะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เอ่อ เดี๋ยวเราจะไปลองระเบิดตัวตายดูก่อนนะครับ ใส่ใครดีเนี่ย ใส่ใครดีเนี่ย โอ้ ไม่มีคน เอ้ย อันไง เป้าหมายของเรา สิบสองนาฬิกา เจ็ดสิบสาม วิ่งไป วิ่งไป กดระเบิด Oh my god <laughs> โอ้โห นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ผมน่าจะตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมเป็น เอ่อ เป็นพระเจ้าอยู่รอบนี้นะครับ ก็เลยไม่ตายนะทุกคนเนาะ โอเค ทีนี้ก็เป็น เอ่อ มอสที่แบบเจ๋งดี เดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน วิ่งไป รีโมทกดอยู่ ถืออยู่ ถือ ถือ ถือรีโมทอยู่นะฮะ แล้วก็ ฮาเมฮาเมฮาโอ้โห ทุกคน เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลย เนี่ยผมเป็นระเบิด วู้ฮู้เยี่ยม ทีนี้ ไปอย่างที่สองกันบ้างนะครับ เป็นระเบิดเหมือนกับ เอ่อ ระเบิดเวลานะฮะ ตั้งเป็นเหมือนกับระเบิดเวลา ก็เท่ เท่อยู่นะฮะ นี่เห็นไหม เท่ๆเลย ถือเนี่ยเป็นระเบิดเวลาอยู่ โอเค แล้วก็เจอเป้าหมาย เอ๊ะ อ๋อ โอเค ไม่ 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 ไม่ทำงานครับ ไม่ ไม่ทำงาน เออ นี่ไง เมื่อกี้เราโยนโดนไก่นะฮะ ระเบิดก็เลยด้านไป ทีนี้เราโยนลงพื้นอะ ระเบิดไม่ด้านเลยนะทุกคน เอาละ เดี๋ยวเราจะระเบิดภูเขาลูกนั้นไป โอ้โห โอ้โห มันขว้างได้ไกลมากเลยนะทุกคนดูดิ โอ้ อีกที อีกทีรัวๆ ดุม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 อุ้ย เจ๋งอะ อีกทีหนึ่งแบบปาแบบรัวๆ ตึ๊ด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  แล้วคือแบบมันโดนแรงแรงแรงระเบิดนะ มันก็เลยไปแบบสเปซสปามากทุกคน ดูดิ โอ้โห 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 ว้าว เจ๋งกันนะเนี่ย ทีนี้เรามี เอ่อ บาซูก้านะฮะ เอ้า มันบอกว่าให้เราถือระเบิดไว้ในมือ โอเค เรามีมินิมิมินิ ที เอ็น ที อยู่ในมือนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองยิงบาซูก้าดูนะ อ่า มีเป้าหมายอีกไหมเนี่ย โอ้ ผมไล่บี้ไล่ฆ่าหลายตัวแล้ว ทีนี้เอาเป้าหมายจากไหน นั่นไง เดี๋ยวเราจะยิงไปยังฝูงม้าฝูงนั้น ปิ้ว ไม่ถึงนะทุกคนไม่เป็นไร ปิ้ว อีกที ไม่ถึงอีก เออ โอ้โห ไกลไปมันก็เลยระเบิดแล้วฮะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปยิงใกล้ๆเลยแล้วกัน ปิ้ว ปิ้ว รอบนี้ถึงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ถึงแต่ว่าไม่โดนมาสักตัว ยิงยากเหมือนกันนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม โอเค ประมาณนี้นะฮะ เอ่อ เฮ้ย เดี๋ยว ผมอยากรู้ว่าทุกคนจะเก่งภาษาอังกฤษเหมือนผมหรือเปล่านะฮะ เนี่ยผมกำลังเขียนภาษาอังกฤษอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูกันว่าผมเขียนเป็นตัวอะไรนะ โอ้โห อย่าไปโดนวัฟเฟิลนะ วัฟเฟิลอยู่ไกลไหมเนี่ย โอ้โห มีใครดูออกบ้าง <laughs> มีใครดูออกบ้างเป็นรูปตัวอะไร ให้ตายสิ มันเหมือนเป็นหน้าคนมากกว่า หน้าคนนี่ตา นี่ตา นี่ปาก แลบลิ้น โอเค ไม่ต้องตอบคำถามผมนะ เพราะว่าผมพูดเล่นนะ <laughs> โอเค ทีนี้ เอ่อ เราเอามินิ มินิ ที เอ็น ที กลับมาก่อนนะฮะ ผมต้องใช้สวิตช์เนาะ สวิตช์ในการจุดระเบิด โอเค ต่อจากนี้ ลองดูมินิ ที เอ็น ที นะครับ มันเป็นยังไง นี่ครับ เป็นมินิ เป็นระเบิดลูกเล็กนิดเดียวเอง เท่าขนาดสวิตช์เลยนะ โอ้โห ระเบิดก็ไม่รุนแรงมากนะ ทีนี้มาดู เอ่อ ระเบิดที่เหมือนกับเป็นกล่องสีแดงนะฮะ สวยสดงดงาม เป็นระเบิดที่ โอ้โห ว้าว สร้าง damage ได้ค่อนข้างแบบเวอร์วังอลังการเฟ้อฟ้ามาก ทีนี้เป็นระเบิดเหมือนกับเป็นลูกศรนะฮะ ไป ทุกคน จะบอกนะ นี่ โอ้โห ว้าว โอ้โห พวกดินอะไรนี่มันกระเจิดกระจายกันไปทั่วทุกสารทิศเลย ขออีกรอบได้ปะ ผมชอบเอฟเฟกต์มันตอนมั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 นพุ่งขึ้นมากเลยทุกคน เดี๋ยวนี้เราทำเป็นสี่ของเลยนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะตึ๊ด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  ทีนี้เรามาดูกันว่ามันจะเป็น โอ้โห ว้าว เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยทุกคน เจ๋งอ่ะ สนุกดีอ่ะ อ่ะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามาจุดข้างล่างล่ะ เอาละทุกคน ตอนนี้ผมได้เอ่อทำการจะมาจุดข้างล่างนะฮะ เราจะตั้งเป็นแนวอย่างนี้นะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง เฮ้ย ย่า โอ้ ว้าว โอ้ ว้าว โอ้ โอ้โห สุดยอด เฟิร์นได้รับผลกระทบตรงนี้ไหม ไม่ โอเค ไม่ โอเค ไม่เป็นไร ต่อไป เป็นระเบิดสีเขียวนะฮะ เหมือนกระดูกเลย ดูซิว่าเป็นยังไงครับ โอเค ระเบิดหญ้า นะฮะ พอจุดปุ๊บนี่เห็นไหม <laughs> หญ้าเต็มหัวผมเลย ทุกคน ผมโดนหญ้าปกคลุม โอเค ประมาณนี้ ต่อไป เป็นระเบิด ขาวสลับแดง ดูซิว่าเป็นยังไงครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้ โอ้โห โอ้โห เวอร์วังดีนะทุกคน มันเหมือนกับการกระจายระเบิดเลย ทีนี้เรามาลองจุดแบบเยอะๆดูนะฮะทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไง อ๋อ เป็นอะไรที่เท่อยู่นะ เอาละ เดี๋ยวจุดจุดทุกอันเลย กดทุกอันเลยมา ทันไหมเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โห โว้ สุดยอด โอเค ไป ต่อไป แถวต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นระเบิดอะไรกันบ้าง เฮ้ย อันนี้ต้องเกี่ยวกับไฟแน่นอน เพราะว่ามันมี เหมือนกับว่าไฟติดอยู่ด้านบนนะครับ เราจะจุดกันเลย โอเค เอาผมว่าเอาแบบกด อ๋อ โอเค เป็นระเบิด ไฟธรรมดานะครับ นี่เห็นไหม อาจจะไม่เห็นผมขอโทษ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 เมื่อกี้มัวแต่ดูนี่อยู่ เฮ้ย เจอซอมบี้หนึ่งคน แกต้องโดนรับไฟเผา เบลอ อ้าว ไม่เป็นไร แกต้องโดนไฟเผาเบรนวิญญาณของแกจะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด นี่เห็นไหม เป็นระเบิดไฟนะครับ แล้วก็ต่อไป อันนี้ก็เป็นเหมือนรูปไฟอีกแล้ว มาดูครับเป็นยังไง โอ้ โอเค เดี๋ยวเราจะจุดพลุกันทุกคน พลุที่แสนสวยที่สุดในโลก มาดูกันว่าจะสวยแบบไหนกันนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ไปเลย พลุที่แสนสวย โอ้โห สวยไหม สวยไหม อ่า สวย ถ้า ถ้าสวยพิมพ์สวยนะ โอเค ต่อไป โอ้โห กระตุกนิดนึงนะ เพราะว่า frame rate ลดไปเยอะมาก เพราะจุดไฟนี่แหละ ต่อไปนะครับ เป็นระเบิดเหมือนสายฟ้าเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น อย่าบอกนะ นั่นไง ก็จะบอกแล้ว อย่าบอกแล้วมีสายฟ้าตกลงมา ไหนสักสี่อันดูสิ มันจะสักเท่สักแค่ไหนเชียวทุกคน เจ้ามาหลบไปถ้าไม่อยากตาย ว้าว อันนี้เป็นระเบิด snowball นะฮะทุกคน มาดูกันว่าเป็นยังไง โอ้โห snowball เต็มเลย วู้ฮู้ โอเค หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเกมเนี่ยเราไม่สามารถสร้างหิมะขึ้นมาได้ เราไม่สามารถทำปรากฏการณ์เออหิมะตกขึ้นมาได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลบสมการนั้นออก แล้วก็จะทำให้สมการใหม่เกิดขึ้น ออกไป สมการ หิมะ จะตกภายใน เร็วนี้ ไปเลยทันไหมเนี่ยโอ้โตโอ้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 วู้ฮู้ ว้าว เป็นไง โอ้โหหิมะตกสุดยอดสมการใหม่เกิดขึ้นแล้ว อ่ะต่อไปครับเป็น อ่าอันนี้เป็นเหมือนกับลูกธนูนะฮะ ดูสิว่าเป็นไงครับ โอ้โห ม้าหลบให้ดี ไม่มีม้าคนไหนโดนแล้วโดนโดนระเบิดธนูเลยไม่เป็นไร รอบเมื่อกี้ไม่โดน แต่รอบนี้ โดนแน่ๆโดนแน่ๆโดนแน่อุ๊ย ชิบหายแล้วผมไปกดเปิด โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ว้าว โอเค ขออีกรอบหนึ่งนะ again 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 ไปเลย โอ้มีหมาโดนแล้วฝนธนู ดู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  โอ้โห frame rate ตกแล้วเพราะว่าธนูเยอะจังเลยออกไปจากตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ทีนี้ อันนี้เป็นเหมือนกับธนูพิษนะฮะไก่ฝูงนี้จะโดนธนูพิษหรือเปล่ามาดูกัน โอ้โห พุ่งเป็นเรนโบว์เลยทุกคน นี่ครับ เอาล่ะ เจ้าสตีฟ เราจะตั้งชื่อแกว่าสตีฟละกัน สตีฟกับผองเพื่อนของนายจะรอดหรือเปล่ามาดูกันครับ สตีฟหนีไปเพื่อนสตีฟอ้าวอ้าวอ้าวสตีฟ You fine Steve No I'm die สตีฟกลายเป็นน่องไก่เรียบร้อยแล้วทุกคนโอเค ต่อไปเป็นระเบิดตัว H ย่อมาจากอะไรเอ่ยมาดูกันนะครับจะรู้กันแล้วว่าย่อมาจากตัวอะไร What โอ้โห What the โอ้ โอ้ทุกคน H ย่อมาจาก Hydrogen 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 โอ้โห ทีนี้รู้เลยนะครับย่อมาจากอะไร แล้วดูครับ ผมหลุดมานอกโลกเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้โห ระเบิดมายังนอกโลกเลยนะทุกคน ว้าว โอ้โห วัฟเฟิลอยู่ตายแบบ สิบพันรอบอะถ้า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหดูระเบิดแบบ เวอร์วังอลังการ งานสร้างมากเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาให้ดูโอ้โห Amazing โอเค ทีนี้หวังว่าอันนี้จะไม่หนักเท่าอันเมื่อกี้นะ ไป โอ้โหระเบิดทอช อันเดียวบอกเลยสว่างทั่วเมือง <laughs> อันเดียวไม่พอครับห้าอันเลยไป ปาบปาบ ปาบปาบปาบ สวยงามมากคน โอเค ทีนี้ เรามาลองปรับเป็นกลางคืนดูไหมว่าเป็นยังไงมา เฮ้ยเท่อยู่นะดูดิ สวย สวยไหม อ่าถ้าสวยพิมพ์สวยนะโอเค ไปต่อ เป็นระเบิดอ่ะ โอ้โหจุดปุ๊บระเบิดปั๊บเลย โอ้โหไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงด้วยอันตรายแบบนี้นะเราต้องใช้เลสโตนช่วยนะทุกคน โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่าเดี๋ยวผมจะลองจุดแบบอ่าไกลๆนะฮะ เป็นไงสุดยอดแกล้งเพื่อนได้เลย ไปครับ <laughs> แถวต่อไปเหลือจะเหลืออันไม่กี่อันแล้วนะทุกคน โอเคตรงนี้ เหลืออันเดียวเอง โอเค เดี๋ยวเราเอาเอาบาซูก้ามาเล่นด้วยนะครับแล้วก็อ่า เอาระเบิดอะไรเดีย คิดไม่ออก อันนี้แล้วกันโอเคไป ทีนี้ผมจะลอง ระเบิดสุดท้ายก่อนนะอ่ะระเบิดทอสนะฮะธรรมดาแน่เลยเพราะเมื่อกี้เป็นทอสสีฟ้าอันนี้น่าจะเป็นทอสสีส้ม อ่า ใช่ในสิ่งที่คิดด้วยโอเคหมดแล้ว ทีนี้ เรามาใช้บาซูก้า จุดระเบิด ไฮโดรเจนบอมกันดีกว่า เฟิร์นพร้อมยังลูก เรามาลงนรกด้วยกัน พิวไปแล้วนะพี่เจียไปแล้วนะลูกไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ โอ้โห อืม โอ้โหเป็นหลุมยักษ์เลยโอเคผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูคลิปเก่าๆของ พี จี อาร์ ได้นะครับสนุกสนุกแบบนี้เลยเจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย